สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการ reaction teaser เรื่องคาธนะคะ แล้วก็จะมีการรีวิวและ spoil เนื้อหาในนิยายนิดหน่อยนะคะ ก็ไปกันเลยนะ
ขออภัยค่ะ ไม่สามารถ reaction ได้ เนื่องจากติดปัญหาว่าเราไปละเมิดลิขสิทธิ์ ทั้งๆที่เราทำของ gmmtv แต่ว่ามันมีช่องหนึ่งมาอ้างว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขา เราก็เลยลง recap อย่างเดียว ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็น recap ของ teaser เรื่องคาธนะคะ
เอาความรู้สึกแรกที่ดูนะคะ ส่วนตัวนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัว ภาพสวยนะคะ แล้วก็เคมีนักแสดงดีทั้งสองคู่เลยนะคะ แอบชอบการเล่าเรื่องของตัว pilot มากกว่าที่พูดถึงเรื่องคำสาป แต่อันเนี้ยก็ก็มีพูดถึงบ้าง แต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครมากกว่า มันก็มันก็โอเคนะคะ ได้เห็นเรียกว่า ได้เห็นเคมีของนักแสดงนะคะว่า เออ น่าติดตามนะคะ จาก teaser นะคะ ก็จะได้เห็นการพลิก character ของน้องข้าวตังนะคะ จากที่เราเคยเห็นน้องแสดงแบบน่ารัก เราเคยดูน้องจากเรื่องนิทานพันดาวนะคะ ที่เป็นลองเท เรื่องนั้นก็จะเป็นแบบน่ารักสดใส ส่วนเรื่องนี้ก็จะมีความแบบ มีความเท่ มีความแบบแพรวๆ ส่วนน้องเฟิร์สนะคะ จาก Not Me ที่แบบว่ามีความแพรวๆ อันนี้ก็จะมาเป็นฝ่ายที่โดนตาม เอ่อ ตามจีบหรือเปล่า <laughs> จาก teaser ก็ตามนั้น ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง สองคนนี้เราชอบตอนที่น้องแสดงฉากดราม่า ก็รอดูว่าจะมีดราม่าหรือเปล่า ก็สิ่งที่อยากพูดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องโพของตัวละคร อันนี้เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันตั้งแต่นิยายแล้วนะคะ ว่าใครโพไหน ซึ่งจริงๆแล้วอะตัวละครอะยังมีความเป็น minor ความเป็น minor ก็คือยังไม่บรรลุนิติภาวะ เราที่จริงอะเราไม่ต้องไปเจาะจงเรื่องโพของตัวละครขนาดนั้น เพราะว่าเออยังเป็น minor อยู่ จะมองเป็นโพไหนก็ได้ แต่ว่าอ่าทางคนเขียนนะคะ เขาให้น้องอักอะเป็นโพเคะ ตัวอายันเป็นมิ อืม นั่นแหละ ก็ตามนั้น ก็คือประมาณว่าคนตัวเล็กไม่จำเป็นต้องเป็นเคตลอด เพราะว่าตัวเล็กก็มี inner ของความเท่ความอะไรได้เนาะ ซึ่งในความเป็นจริงอะ ก็มีคนที่เป็นแบบนั้นเยอะแยะ แล้วก็คนที่บุคลิกนุ่มนิ่ม ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเกย์ อ่า ต้องแยกตรงนี้ก่อน คือบุคลิกภาพภายนอกกับเพศสภาพมันคนละอย่างกัน ใช้คำถูกไหมอะ ถ้าใช้คำไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะ ก็นั่นแหละ บุคลิกภาพ ความชอบ อืม การแสดงออกกับรสนิยมทางเพศ คนละเรื่องกันนะคะ โดยส่วนตัวชอบฉากที่ เอ่อ อายันเนี่ยปะทะกับคุณครูนะคะ ที่เล่นโดยพี่ทราย ซีนสั้นๆ แต่ว่าเห็นฝีมือของนักแสดงนะคะว่าเยี่ยมเลย ของชื่อนะคะ ตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยนะคะ คาธนะคะ สะกดด้วยทอทง ซึ่งความจริงอ่ะมันมาจากคำว่าสุริยคาธ มันใช้คำ มันใช้ทอทงหรือสอเสือสะกดก็ได้เหมือนกันความหมายเดียวกันนะคะ แล้วก็ชื่อของตัวเอกนะคะ อักนะคะ แปลว่าพระอาทิตย์ แล้วก็อายันนะคะ มาจากคำว่า เอ่อ ครีมายัน หรือว่าวันเหมายันนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่ ที่โลกเนี่ยจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ ใช่ไหม ถูกแล้ว <laughs> อธิบายยังไงให้คนอื่นเข้าใจเนี่ย เออ นั่นแหละ อักก็คือเป็นพระอาทิตย์ แล้วก็คาธก็คือสุริยคาธก็คือเป็น เอ่อ เงาของโลกที่มาบดบังพระอาทิตย์ ถูกไหม เออ นั่นแหละ มันจะมีความหมายแฝงอะไรก็ต้องไปรอติดตามนะคะ ในซีรีส์ หรือว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็ไปอ่านในนิยายได้นะคะ เนี่ย ต่อจากเนี้ยจะพูดถึงเนื้อหาในนิยายนะ ตอนความรู้สึกที่อ่านอะ ก็คือสนุกนะคะ แล้วก็มันเรียกว่าอะไรล่ะ มันมีความสืบสวนสอบ โอ๊ย มันมีความสืบสวนสอบสวนนะคะ แล้วก็ปมของตัวละครน่าสนใจ แบบทั้งปมของอักอายัน หรือว่าที่เป็นเพื่อนของอักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวสุวัฒน์ คันลอง หรือว่าถั่วพู ทุกตัวละครมีความน่าสนใจหมด หรือ อ่า แล้วก็ หรือแม้แต่คุณครูสนินะคะ ที่แบบเราอาจจะเห็นว่าเขาเหมือนเป็นตัวประกอบ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่มีไฟนะ แต่ว่าก็ถูกระบบกดทับเช่นเดียวกัน เลยต้องมารับหน้าที่เป็นครูผู้ปกครองให้กับโรงเรียนนี้นะคะ ก็นั่นแหละ ก็ต้องรอติดตามนะคะ ซึ่งสรุปเนื้อหาในนิยายแบบ ย่อๆนะคะ แบบไม่สปอยเยอะ ก็เท่าตามความเข้าใจของเรานะ มันเป็นนิยายที่ เป็นเอ่อ ความ coming of age ของตัวละคร ตัวละครจะมีพัฒนา แบบ จากคนที่ ถูกระบบกดทับ เป็นคนที่ตาสว่าง โดยมีอายันเนี่ย เป็นคนที่ช่วย ทำให้เขาเห็นว่า สิ่งที่เขาเคยคิดว่ามันถูกต้องน่ะ มันถูกต้องจริงๆหรอ อ่า อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็ เหมือนให้ตัวละครเนี่ย ได้ยอมรับตัวตนของตัวเองว่า เขาเป็นเพศอะไร แต่ด้วยความที่ตัวอักเนี่ย ถูกอยู่ในกรอบมาโดยตลอด แต่วิธีการเข้าหาของอายันในตอนแรกๆน่ะ เรารู้สึกว่ามันจะคุกคามตัวอัก แต่ว่า เรียกว่าอะไรล่ะ อายันเองอ่ะก็ ก็ ถ้ามองตามความเป็นจริงอ่ะ ก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่ง เป็นเด็กม.ปลายคนหนึ่ง แล้ว เราก็รู้สึก อึดอัดตามตัวละคร อักก็ไม่ได้ชอบวิธีการเข้าหาแบบนั้นนะ แล้วมันเหมือนเพิ่งจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละทำให้ เออ ตัวละครค่อยๆ เรียนรู้กัน แล้วก็ชอบกัน นะคะ อย่าง ที่ ประโยคแรกที่เปิดในซีรีส์ในตัวอย่าง เป็นประโยคที่เบียวมาก แต่เราคิดว่าทางทีมงานเนี่ย น่าจะ ให้ตัวละครเนี่ยมีการพัฒนาแบบ ไอตอนท้ายๆของ teaser อะค่ะ อายันก็มีการขอ consent ก่อนที่จะ จะ love scene นะเนาะ เออ นั่นแหละ สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งในนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็คือ อืม คนเขียนเนี่ยเขาได้ย่อการเมืองที่สเกลใหญ่มากๆ ให้มันอยู่ในรั้วโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบ ที่เขาว่ากันว่ามันถูกต้อง แล้วมันถูกต้องจริงๆหรอ อ่ะ เราก็จะมาตั้งคำถามตามตัวละครนะคะว่ามันถูกต้องจริงๆหรอ แล้ว ถ้า ถ้าคนที่คุมกฎผิดกฎซะเองล่ะ อ่า เป็นยังไง นะคะ คนที่คุมกฎก็เหมือนคนที่มีอำนาจในมือ ประมาณนั้น การสวมชุดนักเรียน มันปลอดภัยจริงๆหรอ อ่า อันนี้ก็จะเห็นในตัว pilot นะคะ ที่มีแก๊งมายืนถือป้ายว่า เออ ไม่เอาเครื่องแบบนักเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งในนิยายเหมือนกัน แต่ว่ามันซับซ้อนกว่าที่เห็นค่ะ ต้อง ถ้าอยากรู้ต้องไปอ่านนิยายค่ะ ตอนอ่านนิยายชอบคู่คันลองถั่วพูมาก น่ารัก ตัวละครถั่วพูในนิยายเนี่ยจะเป็นคนที่ ทางคนเขียนนะให้ฉายาว่าเป็นหุ่นยนต์ ก็คือจะทำอะไรเป็นไม้บรรทัดนะคะ แบบโดยยึดหลักความถูกต้องเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เขาทำได้นะ เป็นสิทธิของเขาอะ เออ ส่วนตัวอายันเนี่ย ที่เป็นพระเอก ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีเสมอไป แต่ก็ไม่ได้เป็นคนร้ายซะทีเดียว เป็นคนที่มีความเทาๆในตัวเอง แบบ รู้ รู้ถูกรู้ผิดนะ แต่ว่าบางทีมันก็ต้องปกป้องคนรักมากกว่า ตอนที่อ่านนิยายจะชอบฉากที่เป็นปมของตัวละครนะคะ ปมของอายัน แล้วก็ปมของน้องอัก ซีนที่แบบเขาเฉลยปมตัวละคร ร้องไห้น้ำตาแตกเลย อยากรอดูว่าในซีรีส์อ่ะ เราก็อาจจะต้องร้องไห้ตามอีกแน่นอน ชัวร์ รอเลยรอเลย แล้วก็ตัวละครที่ชอบที่ทุกคนอ่านแล้วอาจจะมองว่าเป็นคนแปลก ก็คือวสุวัฒน์ สิ่งหนึ่งที่วสุวัฒน์มีแล้วก็ทำให้ตัวละครเนี้ยมีเสน่ห์ก็คือความมี passion มีความฝัน รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ทำอะไรแล้วมีความสุข สิ่งที่วสุวัฒน์ทำแล้วมีความสุขก็คือการทำหนัง นั่นแหละ แล้วก็พอรู้ว่าตัวเองมี passion อะไร ก็พาตัวเองไปอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็ลงมือทำ ซึ่งคนบางคนอะยังไม่รู้เลยว่าความฝันของตัวเองคืออะไร เช่นเราเป็นต้น ก็นั่นแหละ ก็ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวละครที่ชอบนะคะ นิยายเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครอยากอ่านนะคะ ใน Read อะไรทางคุณปราบนะคะ ก็ได้เปิดให้อ่านเป็นบางตอนนะคะ อ่านฟรีนะคะ ส่วนถ้าอยากซื้อ อีบุ๊กก็สามารถไปซื้อได้ที่แอป เมป อ่านงี้ป่าวะ <laughs> สามารถไปซื้อได้ในแอปนะคะ แล้วก็ในเว็บสถาพรบุ๊กนะคะ เว็บสถาพรบุ๊กสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ร้านหนังสือทั่วๆไปนะคะ ก็ไปหาซื้อดูได้นะคะ ถ้าอยากให้ทำ reaction เรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าแต่คลิปนี้จะมีคนดูไหมเนี่ย ทำคลิปไม่เคยมีคนดูเลย เศร้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องออมมาแชร์ด้วยนะคะ